เบนเซม่าปั่นติดบล็อก บ็อกบาที่เข้าขวาเข้าขวาปั่นโค้งโค้งโอ้โห สุดสวยของบ็อกบาเลยครับ3-1โอ้โห โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันโทรจากโรงพยาบาลนะคะ ใช่คุณไกรวิทย์หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ทางโรงพยาบาลโทรมาแจ้งผลการตรวจโควิดของคุณ ผลตรวจเป็นบวก พบเชื้อนะคะ
แล้วผมต้องทำไงต่อครับ ผมต้องไปโรงพยาบาลเลยไหมครับ หรือผมขอรักษาตัวที่บ้านได้ไหมครับ
คุณรู้หรือไม่ว่าจริงๆ แล้วเราสามารถรักษาโควิดได้โดยที่เราไม่ต้องไปโรงพยาบาล Home Isolation หรือการแยกตัวที่บ้าน เป็นวิธีการหนึ่งที่สามารถนำมาใช้รักษาโควิดได้ หลักการของ Home Isolation หรือการแยกตัวที่บ้าน จะใช้บ้านของผู้ป่วยเป็นสถานที่ในการรักษา โดยประโยชน์หลักของการรักษาโควิดด้วยวิธีการนี้คือการบรรเทาปัญหาเตียงโรงพยาบาลเต็ม ซึ่งการที่เราจะทำ Home Isolation หรือการแยกตัวที่บ้านได้นั้น จะให้แพทย์เป็นผู้พิจารณาโดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้ 1. เป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการ 2. อายุน้อยกว่า 60 ปี 3. อยู่คนเดียว หรือที่พักอาศัยสามารถมีห้องแยกเพื่ออยู่คนเดียวได้ 4. ไม่มีภาวะอ้วน 5. ไม่มีโรคที่เสี่ยงมีอาการรุนแรง เช่นโรคหัวใจ โรคเบาหวาน และโรคอื่นๆ ตามดุลพินิจแพทย์ การปฏิบัติของผู้ป่วย Home Isolation 1. สวมหน้ากากอนามัย 2. ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ 3. วัดอุณหภูมิและสังเกตอาการ 4. เปิดหน้าต่างและประตูบ้านเพื่อให้อากาศถ่ายเท 5. ไม่ให้บุคคลอื่นมาเยี่ยมระหว่างการแยกตัวที่บ้าน ในกรณีที่แยกตัวโดยมีผู้ร่วมที่พักอาศัย ต้องปฏิบัติเพิ่มดังนี้ 1. แยกห้องนอน 2. แยกช้อนส้อมถ้วยชาม และที่รับประทานอาหาร 3. หลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของร่วมกัน และการซักเสื้อผ้าร่วมกับผู้พักอาศัยอื่น ในระหว่าง Home Isolation หรือการแยกตัว ผู้ป่วยต้องหมั่นสังเกตอาการของตนเอง หมั่นวัดอุณหภูมิ และทานยาตามที่แพทย์สั่งอยู่เสมอ หากพบว่ามีอาการที่รุนแรงขึ้น สามารถแจ้งแพทย์เพื่อรักษาต่อที่โรงพยาบาลได้